สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีคุณผู้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็เอาสูตรหลักร้อยนะครับ สูตรหลักร้อยเป็นสูตรใหม่ คลิปนี้งวดนี้มี 2 สูตรนะครับ เอาแค่ 2 สูตร ถ้าสูตรมาถ้าสูตรเดินทั้ง 2 สูตรจะมีตัวเด่นแค่ตัวเดียวสำหรับ งวดวันที่ 16 กันยายนนี้ ก็เป็นหลักร้อยดีๆนะครับ สูตรก็กำลังเดิน เป็นสูตร 4 ตัวทั้ง 2 สูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่ ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรเก่านั้นงวดที่ผ่านมา รู้สึกว่าจะหลุดไป ถ้าใครต้องการสูตรหลักร้อย คลิปนี้มาเอาได้เลยนะครับ มาเอา พร้อมกับวิธีคำนวณ ผมจะไล่สูตรให้ดูสักนิดนึงสำหรับหลักร้อยทั้ง2สูตร จะจับทั้ง2สูตรมาชนกัน มีเลขตัวเดียว ถ้า2สูตรเดินต่อ หลักร้อยต้องเป็นตัวนี้นะครับ แต่ถ้า มีสูตรไหนสูตรหนึ่งหลุด ก็คือจะ ไม่มีหลักร้อยที่ผมจะนำเสนอไปให้คุณผู้ชมได้ดู ก็ว่ากันตรงๆนะครับ มาก็มาหลุดก็หลุดก็แค่นั้นแหละ สูตรแรกนี้ เป็นสูตร4ตัวเดินมาทั้งหมด ประมาณ8งวด ก็ตั้งแต่งวดที่ออก012นะครับ สูตรนี้เดินต่อเนื่อง8งวดติดจนถึงงวดที่ผ่านมาออก332งวดแรกอันนี้คือวิธีคำนวณนะครับ5บวก4บวก9ก็ได้18เอา8ตั้ง8นับไปเป็น9นับไปเป็น0นับไปเป็น1อันนี้คือวิธีคำนวณ ก็จะได้8901งวดออก012หลักร้อยนะครับ คือ0งวดออก196สูตรคำนวณแล้ว ได้0 1 2 3หลักร้อยคือ0 8 0 7นี้นะครับ807ได้6 7 8 9เข้า8 4 1 7คำนวณได้3ได้4ได้5และก็ได้6หลักร้อยคือ4นะครับ งวดออก417คำนวณได้3ได้4ได้5ได้6ขอไปผมทำ ซ้ำไปนะครับ <laughs> งวดออก405 405ได้0ได้1ได้2ได้3ได้4เข้า4นะครับงวดออก594สูตรได้4ได้5ได้6ได้7เข้า5งวดออก583ได้5ได้6ได้7ได้8 เข้า5นะครับเข้า5งวดที่ผ่านมา คำนวณแล้วได้0ได้1ได้2และได้3ออก3 3 2นะครับ3 3 2หลักร้อยคือ3ก็ จะเอาสูตร ที่มันเข้าจนถึงงวดนี้นะครับงวดที่ออก3 3 2นั้นเป็นตัวกำหนดของหลักร้อยงวดนี้ ส่วนตัวเลขของ สูตรนี้มันจะไปต่อไม่ไปต่อยังไงก็ค่อยมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งเพราะว่า คุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนนะครับผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนเพราะฉะนั้นสูตรที่ผมทำขึ้นมานี้ เป็นสูตรที่คำนวณล่วงหน้านะครับไม่ใช่ว่าคำนวณหลังหวยออกล่วงหน้าก็คือตั้งแต่งวดที่ออก332แต่ว่างวดวันที่16กย65นี้เรายังไม่รู้ว่าตัวเลข ของหลักร้อย มันจะเป็นตัวไหนนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชม ใช้ดุลพินิจ วิเคราะห์เอานะครับวิเคราะห์ตามผมว่าสูตรมันจะไปต่อไม่ไปต่อยังไง ส่วนงวดนี้ เป็นงวดที่9เรามาดูวิธีคำนวณใช้หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2นะครับบวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่3บวกได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวก9เลขท้าย3ตัวผมจะนับเรียง1 2 3 4นะครับไม่มีหน้า1หน้า2ท้าย1ท้าย2หลักร้อยครั้งที่2ก็คือ2นี้นะครับ2หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ2หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่3ก็คือ0วิธีทำย้อนหลังก็เหมือนกันใช้2ตัวนี้บวกกัน แล้วก็บวก9ต้องบวก9ด้วยนะครับ อย่างงวดที่ออก3 3 2เราก็ใช้หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2ก็คือ3หลัก10ครั้งที่3คือ8 3บวก8ได้11มาบวก9ได้20เอา0ตั้งนับไปเป็น1เป็น2เป็น3 3 3 2ก็ไม่หลุดนะครับ8งวดไม่หลุด2บวก0บวก9ได้11เอา1ตั้ง บวกเพิ่มอีก1จะเป็น2บวกเพิ่มอีก1จะเป็น3บวกเพิ่มอีก1จะเป็น4สูตรนี้ได้1ได้2ได้3ได้4มาดูว่า8งวดละ งวดที่9มันจะเข้าหรือเปล่าย้ำนะครับว่าเป็นสูตรใหม่ เป็นสูตรใหม่นะครับ มาดูสูตรที่2กัน สูตรที่2สูตรนี้เข้ามาทั้งหมด10งวดนะครับ10งวดติดตั้งแต่งวดที่ออก919เป็นงวดแรกที่เดินติดต่อกันนะครับ จนถึงงวดที่ผ่านมานั้นก็10งวด10งวดยังไม่หลุด16 กันยา65เป็นสูตรแรกงวดแรกที่ผมลงให้919ได้9ได้0ได้2ได้3งวดแรกนะครับ9บวก6บวก7บวก7ก็ตัวท้ายมันจะมาตกที่เลข9นะครับ9บวก6ได้15บวก7ได้22มาบวก7เป็น29ก็9ตั้ง9บวกเพิ่มอีก1ก็จะเป็น0จาก0เรามาบวกเพิ่มอีก2นะครับบวกเพิ่มอีก2ตัวเลขก็จะเป็น2แล้วบวกเพิ่มอีก1จะเป็น3วิธีคำนวณจะประมาณนี้919เข้า9นะครับ642ได้2ได้3ได้5ได้6เข้า6 0 1 2ตัวเด่นมี0 1 9 6มี1นะครับ807ก็เข้า8 417เข้า4 405เข้า4 594มี5นะครับ583มี5งวดที่ผ่านมาได้2ได้3ได้5ได้6หลักร้อยคือ3ออก3 3 2สถิติย้อนหลัง10งวด4ตัว มาดูงวดที่11 <coughs> วิธีคำนวณเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกหลักร้อยบนแล้วก็มาบวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่4แล้วก็บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่4ซ้ำอีกครั้งหนึ่งหลักแสนงวดที่ผ่านมาก็คือ9คือ9นะครับหลักร้อยบนก็คือ3หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่4ก็คือตัวนี้ก็คือ1นะครับหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่4นี้2ครั้ง9บวก2ได้12 12บวก1เป็น13 13บวก1เป็น14 14เอา4ตั้ง4บวกเพิ่มอีก1ก็จะเป็น5จาก5เรามาบวกเพิ่มอีก2ตัวเลขจะเป็น7นะครับแล้วก็บวกเพิ่มอีก1ตัวเลขจะเป็น8 4 5 7 8สำหรับสูตรนี้ ถ้าเอา2สูตร เพราะว่าสูตรของผมมันเป็นสูตร4ตัวนะครับ ถ้าเราเอาแค่สูตรเดียว ต้องบอกตามตรงว่าเยอะเยอะเกินไปมาดูกันว่าถ้า2สูตร ตัวเลข สูตรของผมถ้ามันเดินทั้ง2สูตรนะครับถ้ามันไปต่อ ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งผมจะย้ำทุกงวดนะครับว่าหลักร้อยนี้ผมจะไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่ สำหรับหลักร้อย จะไปเน้นเฉพาะหลัก10หลักหน่วย สูตรแรกได้1ได้2ได้3ได้4สูตรที่2ได้4ได้5ได้7ได้8 8มีสูตรเดียว7มีสูตรเดียว5มีสูตรเดียวนะครับ4ชน2สูตร3 2 1มีสูตรเดียว วัดใจ ทั้ง2สูตรนี้ จะมาไม่มา4ตัวเดียว ร้อยบนนะครับ16 กย 65มาดูกันว่า สูตรผมจะไปต่อไม่ไปต่อจะแม่นไม่แม่น <laughs> สำหรับหลักร้อยบนงวดนี้ที่จริง ว่ากันตามตรงนะมันมีหลายสูตรอยู่ แต่ว่าผมเลือกเอา2สูตรนี่แหละ ผมขอเลือกเอาแค่2สูตรนี้ ผมทำไว้หลายสูตรอยู่ สำหรับหลักร้อยมันไม่ถ้าเอาทั้งหมดทุกสูตรมาชนกันมันจะได้ตัวเลขหลายตัวนะครับมันจะได้ตัวเลขหลายตัว ผมก็เลย ยังไงก็ ขอวัดใจ2สูตรนี้ก็แล้วกันชนที่ตัวเดียว ไม่มีอะไรจะเสียนะครับมาลุ้นกับกองสลากก็ดู ส่วนหลัก10นะครับหลัก10นั้นผมมีตัวเลขอยู่ในใจแล้วล่ะ ผมมีตัวเลขอยู่ในใจละ งวดนี้ ตัวนี้คิดว่า น่าจะมานะ ผมมีข้อมูลละ ผมจะเอาสูตรนี้เป็น ตัวหลักเหมือนกันสำหรับหลัก10นะครับหลัก10งวดที่ผ่านมานั้นผมลงให้ ไม่พลาดนะ ผมให้ตัวเด่นไปที่4กับ3ผมให้เด่นสุดนะ4กับ3ก็มา3คือมันเข้าตัวรองสูตรผมให้ลงไปทั้งหมด3สูตรมันเข้าแค่2สูตรคือสูตรนี้ คือสูตรที่2กับสูตรที่3ผมชอบ3กับ4งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่พลาด ก็จะเอา สูตรนี้เป็นตัวหลักนะครับ สำหรับหลัก10ให้ดูเป็นออเดอร์ไปสักนิดนึง กำลังเดินดีสูตรสองตัวเนี้ย จะเอาสูตรนี้เป็นตัวหลักนะครับแล้วก็คำนวณขึ้นมาเพิ่มอีก คิดว่าไม่น่าจะหลุดนะหลัก10สำหรับงวดนี้มีตัวเลขอยู่ในใจแล้ว ให้ดูออเดอร์ไปก่อนส่วนหลักร้อยนะครับผมบอกก่อนว่าผมไม่ค่อยเน้นสักเท่าไหร่ผมจับ2สูตรนี้มาชนกันให้มันได้ตัวเดียว ถ้าสูตรมันไปต่อนะ ย้ำอีกทีว่าถ้าสูตรมันไปต่อมันก็จะมีตัวเดียวถ้า2สูตรนี้นะครับ แต่ถ้ามันหลุด ก็ถือว่า มันไปต่อไม่ได้ก็แค่นั้นแหละครับ ก็ฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ ข้อมูลนี้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นจะดุลพินิจของท่านในการรับชมและสนับสนุนให้ซื้อเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ FC และขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยล่วงหน้านะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจกับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ก็เดินทางไปด้วยกันมีเข้า มีถูกมีผิดบ้างเป็นธรรมดา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ